ดีค่ะ คุณวีรศักดิ์คุณปัทมาพรแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับอาจารย์ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอาจารย์ฝ่ามาได้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ อาจารย์อาจารย์ใช้วิธีไหนเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนเขาบอกว่าต้องไปขอเคล็ดลับว่าดูจากหนึ่งถึงหกของแต่ละกลุ่มเนี่ยเหมือนเขาเขาโพยกันมาอาจารย์ถูกไหมคะแนนมันจะโดดกันไปน่าจะเยอะเหมือนกันเลยอาจารย์ใช้วิธีไหนฮะเผื่อมีโอกาสจะไปใช้วิธีอาจารย์มั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คือ คือตอนนี้เริ่มรู้สึกดีใจแล้วค่ะ ว่าตัวเองเนี่ย
ครับ
เอ่อ ได้มาอันดับท้าย
อ๋อ
ฮะ
ๆ ก็คือได้
<laughs>
ได้มาลำดับคือหลังหกมาเนี่ย จะเริ่มรู้สึกดีใจแล้ว ว่าเราไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
อยู่ในกลุ่มคะแนนสูง ตอนแรกอะ
อืม
อืม
ใจหายว่า เออ เราคงคะแนนไล่ตามเขาไม่ทันนะ เพราะมันห่างกันจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกใจเสียว่าสงสัยไม่ได้เข้าแล้ว
ฮะ
แต่พอหลังจากที่คะแนนทั้งหมดมันออกมาเนี่ย ก็ได้เห็นกันใช่ไหมคะว่าอันดับหนึ่งถึงหกเนี่ย
อืม
คะแนนมันสูงปรี๊ดขึ้นไปเลย แล้วใครที่เจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย
ใช่
รู้เลยว่าไม่ได้อยู่สายแข็งแล้ว สายอ่อนที่เอามา
อืม
ครับ
ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวเดนเองก็อยู่ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่า กติกาเนี่ยมันไม่ใช่กติกาสำหรับการ ที่จะได้คนสรรหาคนเข้าสู่การเป็นสวที่จะไปทำหน้าที่นิติบัญญัติ
อืม
แต่มันเป็นเหมือนกับคัดคนเล่นเกมโชว์ไปเอารางวัลใหญ่อย่างนั้นนะคะ
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกติกามันจึงเดี๋ยวฉันใช้คำว่าโหดเหี้ยมหักหลังแล้วก็
อืม
อืม
หัว นะคะ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ย ถามว่าแล้วถ้ามันโหดเหี้ยมหักหลังแล้วหัวเนี่ยเดี๋ยวฉันรอดมาได้ยังไง
ค่ะ
คือตอนที่เข้าไปสมัครเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็ ไม่ได้รู้จักใคร มีมีแต่ใจไปแล้วก็เข้าไปสมัครต่อมาเนี่ยก็มีเหมือนกับคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันที่เขา
อืม
สมัครเข้ามาแล้วก็เขาก็ไปโพสต์ประวัติของตัวเองใน ไอลอ
ค่ะ
นะคะ ก็ในเว็บไซต์ของ ไอลอ ก็เราก็จะพบคนที่มีอุดมการณ์ที่ค่อนข้างจะเน้นไปในเชิงเสรีนิยม
อืม
เขาบอกว่าเขาจะแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
เขาก็จะ มีการที่จะ ตรวจสอบรัฐบาลอะไรต่ออะไร
อืม
เราก็เลยมีพันธมิตรจากตรงนั้น
อื
ก็คือเกาะกลุ่มกันเข้าไปเล็กๆนะคะ
ม
ไม่เยอะ เป็นกลุ่มหนึ่งล่ะที่จะสามารถที่จะ ช่วยเหลือกันเข้าไปในขณะที่รอบแรกๆเนี่ยมันจะมีลักษณะค่อนข้างโหดเหี้ยมก็คือ
ค่ะ
โหวตคนให้ตกไปใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
ใช่
ถ้าเผื่อว่า เขาเรียกว่า รอบสกัดจุดแข็งคือใครที่โดดเด่นโด่งดังเนี่ย
อืม
จะถูกสกัด
อ
ในรอบืที่เลือกกันเองเพราะเขา
ม
ใช่
มีความรู้สึกว่าถ้าเลือก คนแข็งเข้าไป รอบต่อไปเขาจะตก
จะเป็นคู่แข่ง
อ
ใช่ไหมืคะ
อืมอืม
ม
เออเออ
ใช่ใช่
คือซึ่งอันนี้ถ้าเราไม่มีพันธมิตรเลยเนี่ยเราคงเข้ามาไม่ได้
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันเหมือนกับ
ฮะ
ใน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 รอบแรกเนี่ยมันสามารถที่จะแลกโหวตกันได้ อ่าก็คือเธอ
อืม
อืม
เลือกฉันฉันเลือกเธอเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มกลุ่มเอ่ออาชีพเดียวกัน นะคะ
ครับ
ถ้าสามารถที่จะเกาะพันธมิตรได้ในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็พอจะผ่านในตรงนี้เข้าไปก็คือเขาก็อาจจะมีกลุ่มอุดมการณ์ที่คล้ายกันแล้วก็มองว่าอ่ะเราช่วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันที่จะเข้าไปอันนี้ก็ได้ในระดับหนึ่งแต่
อืม
มันก็ค่อนข้างน้อย นะคะคือถ้าสามารถผ่านในรอบเลือกกันเองเข้าไปได้เนี่ยเราก็จะไปเจอรอบเอ่อกลุ่มเอ่อรอบรอบที่สองนี่เขาเรียกว่ารอบหักหลัง
ไขว้ อืม
<chuckles>
โอ้โห
รอบหักหลังนี่ก็คือว่าไปเลือกต่างสายกันละ
ค่ะ
เขาเรียกว่าไขว้
กับ
รอบไขว้
อืม
อ่าเราเนี่ยเอ่อจะมีสี่สี่สี่โหวตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปไขว้กับอีกสี่สายเรามีสี่โหวตเราเลือกได้กลุ่มละหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่กลุ่ม
ฮะ อืม
นะแต่เราเลือกตัวเราเองไม่ได้ ทีนี้
อืม
ตรงเนี้ยเราต้องไปแลกโหวตกับเขา
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่า เราไปแลกโหวตกับเขาแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนแลกกันสี่โหวตสมบูรณ์คือฉันแลกเธอเธอแลกฉันแล้วได้สี่โหวต
อืม
มันจะเท่ากันหมดแล้วมันจะผ่านรอบนี้ไม่ได้ มันต้องมี
ฮะ
คนที่ เอ่อไปเปิดดีลใหม่
โอ
คือแลกมาสี่โหวตแล้วใช่ไหมคะ
้
อืม
ซึ่งก็อ่าตกลงฉันแลกเธอเธอแลกฉันเรียบร้อยแล้วก็ไปเปิดดีลใหม่ว่าฉันจะไป
ฮะ
อืม
ให้เธออีกสี่กลุ่ม
อืม
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ไปหลอกเขาอีกว่าเออเราเนี่ยจะไปจะไปให้เขานะแล้วเขาให้เรานะเพราะฉะนั้นคนเนี้ยจะได้แปดโหวต
อืม อ่า อืม แปดโหวต
หลังจากที่
อืม
อ่า
ไปหลอกมาสองกลุ่มใช่ไหมคะก็คือเ
ค่ะ
กับ
ปิดสี่เปิดเปิดดิวแล้วสี่โหวตสองอันก็คือแปดคนเนี้ยจะได้แปดส่วนคนอื่นๆเขาจะได้สี่แล้วบางคนที่ถูกหักหลังอาจจะได้ศูนย์เลย
อือหือ
อืม
อ่าอันนี้เขาเรียกว่ารอบหักหลังนะคะ
อืม เออ เออ
ทีนี้ไอ้รอบเนี้ยเอ่อถามว่าเราจะเข้าไปได้ยังไงตัวดิฉันเนี่ยเข้าไปได้ยังไง
ค่ะ
ก็คือ
อืม
เรามีการแลกกันแล้วมันจะต้องมีคนที่ เอ่อเขาเนี่ยไม่ได้แลกกับเราแต่เขาเห็นเราแล้วเขาอยากเลือก
อืม
อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันไขว้สายกันแล้วไง
อืม
ค่ะค่ะ
เขาไขว้สายกันแล้วเขาไม่มีผลต่อตัวเขาก็คือถ้าเขาเลือกเราเนี่ย
ฮะ
เอ่อเราก็เข้าไปในในรอบต่อไปในสายเราเขาก็เข้าไปในสายเขา
อืม
รอบนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าไอการที่ดิฉันเป็นที่รู้จักของผู้คน
อืม
ดิฉันก็ไปยืนยิ้มให้เขาตอนที่
อืม <laughs>
ก่อนที่ก่อนที่จะเข้าไปโหวตเนี่ยนะคะก็คือดิฉันไปแต่เช้าเลยไอ้รอบสุดท้ายที่รอบประเทศเนี่ย เขาโหวตกันเก้าโมงดิฉันไปหกโมง
อ่า
แล้วดิฉันก็ไปยืนยิ้ม
อืม
อ๋อ
ให้เขาข้างหน้าแล้วก็เขาก็เข้ามาขอถ่ายรูปกันเต็มเลย
อ่า
คือ
อืม
จะจะมีคนที่เข้ามารู้จักแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะแล้วเขาก็จะ
อืม
อืมอืม
บอกว่า ถ้า รอบไขว้แล้วเราเจอกันเนี่ยเขาจะโหวตให้
เลือก
อ
อาจารย์นะเออเขา
อ๋
ื
บอกเนี่ย
อ
ม
หนูชอบอาจารย์
เออ
อ่าผมจะโหวตให้อาจารย์รอบเนี้ยจะเป็นรอบที่
<laughs>
เอ่อเราสามารถที่จะหาคะแนนนิยมจากคนที่รู้จักเราได้
โอ
ส่วนในพวก้หักหลังมันก็หักหลังกันไปแต่ถ้าเผื่อว่า
อืม ฮะ
เราไม่มีโหวตจะไปแลกแต่เขาให้เราเพราะเขารู้จักเรา อันเนี้ยมีโอกาสรอดเข้ามาแล้วก็
อืม โอ้
ในท้ายตารางก็คือลำดับเจ็ด แปด เก้าเนี่ยมันจะสามารถที่จะมีคนกลุ่มนี้หลุดเข้ามาคือเอ่ออย่างเช่นคุณอังคณาใช่ไหมคะนีละไพจิตรเนี่ย
อืม
อ๋อนี่ได้ที่เก้า
อาจารย์ประภาสกลิ่นตกแต่งเอ่ออย่างเงี้ย
อืม
เออ
ก็คือมีคนรู้จักแล้วก็รู้สึกว่าศรัทธาในผลงานแล้วชอบเขาก็จะให้โหวตเหลือๆของเขาอะมามันก็
อืม
อืม
กลายเป็นมาผสมเราได้ไม่เยอะหรอกอาจจะแบบสามสิบอะไรเงี้ยของตัวเองได้มาสามสิบสามใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะค่ะ
ก็ค่อนข้างห่างจากไอ้แบบเจ็ดสิบกว่าอะไร
ฮะ
อ่า
เงี้ย
อืม
แต่เราก็ได้เข้ามาเพราะว่ามีคนที่เขารู้สึกว่าเขามีโหวตที่ที่เหลือแล้วเขาอยากจะเลือกเรารอบนี้ก็เลยหลุดเข้ามาได้
อืม
<laughs> ก็
อาจารย์
ก็ต้องบอกว่า
อาจารย์ใช้วิธีนี้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> อาจารย์คิดวิธีนี้ได้ยังไง
คิดวิธีนี้ได้ยังไงมันไม่ได้บังเอิญนะคะคือ
อ่า
อืม
รอบรอบแรกเนี่ยตอนที่ที่ไปสมัครครั้งแรกเลยที่อำเภอพระนคร
ค่ะ อ่า
ไปสมัครรอบรอบอำเภอใช่ไหมฮะก็คือ
เขตพระนครอืม
ค่ะ
เข้าไปครั้งแรกเลย
ครับ
ก็ เดินเดินเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่อำเภอก็มาขอถ่ายรูป
อืม
เออก็คือหมายถึงว่าเขารู้จักเราไง
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เขารู้จักเราแล้วเขาบอกอาจารย์มาสมัครด้วยเหรอหนูขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมแล้วพอเราถ่ายก็มีผู้สมัครคนอื่นมาขอถ่ายรูปเราอีกเออเราก็
ฮะ อืม
อืม
รู้สึกว่าอ๋อเขารู้จักเราเขารู้จักเราเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถที่จะแนะนำตัวกับเขาได้ถ้าเผื่อว่าเขาเข้าไปแล้วมาไขว้กับเรา
ฮะ
เขาก็รู้จักเราเขาไม่รู้จักคนอื่นเขาน่าจะให้โหวตเราเลยได้เป็นไอเดียมาตั้งแต่รอบอำเภอ
อืม ครับ อ๋อ
นะคะก็คือไป
จ้ะ
อาจารย์
เช้าแล้วก็ไปยืนยิ้มอยู่หน้าอำเภอ
อืม
<laughs>
แล้วก็แล้วก็
ฮะ
พูดคุยกับผู้คนก่อนที่จะถูกริบโทรศัพท์
ค่ะ
เราก็จะถ่ายรูปกันแล้วมันก็จะ
อืม
อืม
เป็นอย่างนี้ทุกรอบนะคะพอรอบอำเภอเข้าจังหวัดนะก็มามาที่ศูนย์ราชการก็ทำแบบนี้ก็คือมายืนแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปกับคนแล้วคนก็จะรู้แล้วก็พูดคุยกันแล้วก็เหมือนกับเขารู้ว่าเรามาสมัครสุดท้ายถ้าเผื่อบังเอิญมาเจอกัน
อืม ฮะ
เขาน่าจะให้โหวตเราได้ประมาณนี้ค่ะ
อืมอาจารย์คือตอนนี้มันเล่าแล้วมันสนุกมันตลกอาจารย์แต่พอตอนที่เราอยู่ณสถานการณ์แบบนั้นจริงๆเนี่ยบางทีอ่ะมันก็ดูเครียดๆกันนะอาจารย์แบบเนี้ยเพราะมันต้องมีชิงไหวชิงพริบกันพอสมควรอย่างที่อาจารย์บอกเหมือนกันเนี่ยนะทั้ง
อืม
ค่ะ
โหดเหี้ยม
อืม
หักหลังอะไรกันมาเนี่ยอาจารย์อาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อย่างประเด็นที่อาจารย์พูด สำคัญคือว่าคือถ้าเราเห็นคนที่เขาดูเหมือนจะเก่งกว่าดูเหมือนจะมีชื่อเสียงกว่าเราต้องหักเขานะเราต้องสกัดเขา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไว้ก่อนอันนี้จริงๆแล้วคือถ้าในเรื่องของงานจริงๆเนี่ยเราก็อยากจะได้คนเก่งคนมีความสามารถและคนดีมาเพื่อทำงานถูกไหมอาจารย์แต่พอมันเป็นมันเป็นกติกาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องหักคนที่เก่งกว่าออกไปเพื่อจะไม่เป็นคู่แข่งเราในรอบถัดไป
อืม ค่ะ
มันก็เลยเห็นภาพหน้าตาของการจัดตั้งอะไรขึ้นมาเราเลยเห็นว่าหลายอย่างเหมือนว่าพูดแบบสวไม่ตรงปกหรือว่าบางทีเราเห็นว่าคนบางคนเนี่ยคุณสมบัติอาจจะไม่ตรงตามสายอาชีพด้วยซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้มันจะมีวิธีการต่อไหมอาจารย์หลายคนเริ่มพูดแล้วโอ้โหอย่างในกลุ่มสื่อของเราเองเนี่ยอาจารย์ก็มีคนบอกว่า
อืม
ค่ะ
โอ้เป็นเสียงตามสายเป็นพิธีกรงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่านะอาจารย์แต่บางทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราดูหลายๆอย่างมันเหมือนว่า กติกาที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยมันไม่สอดคล้องให้กับคนที่ไปทำหน้าที่ระดับสภาสูงอ่ะ มันต้องมันต้องน่าจะคุณสมบัติมากกว่าสภาสวสสอาจารย์แต่ตอนนี้มันเป็นมันมันคาดหวังไม่ได้แล้วอาจารย์ยังไงฮะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ คือกติกาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคนที่ดีไซน์กติกาอันนี้เนี่ยนะคะค่อนข้างจะมีวิธีคิดที่แบบเอ่ออาจจะดูเกมโชว์มากเกินไปนะคะแล้วก็อยากจะเห็นคนเนี่ยมาต่อสู้ห้ำหั่นกันมันเป็นกติกาของเกมโชว์จริงๆที่เข้ามาเพื่อล่ารางวัลใหญ่สุดท้ายเนี่ยจะได้รางวัลมหาศาลถ้าคุณสามารถที่จะโหดเหี้ยมพอที่จะจัดการคนที่คุณรู้จักลงไปหมดแล้วคุณวิ่งเข้าเส้นชัยคนเดียว
อืม อืม
เพราะอะไรคะเพราะว่ากติกาอันเนี้ยมันไม่ได้ดีไซน์มาสำหรับการที่จะได้ตัวแทนของปวงชนชาวไทยไปทำหน้าที่นิติบัญญัติ
อืม
ประการที่หนึ่งไม่ได้กำหนดคุณสมบัติด้านการศึกษาไว้เลย ก็คือเอาแก่อย่างเดียวสี่สิบขึ้นไปสมัครได้
อ๋อ กับ
จบปอะไรก็ได้คือเราไม่ได้ด้อยค่าว่าการศึกษาน้อยสมัครไม่ได้แต่อย่าลืมนะคะว่าวุฒิสภาคือสภาของผู้ที่ทรงคุณวุฒิมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิมีวุฒิภาวะเข้าไปทำหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายตรวจสอบรัฐบาลแล้วทำไมเราถึงจะไม่จำกัดวุฒิการศึกษาล่ะฮะ
อืม
อืม
ปสี่ ปเจ็ด มัธยมไม่ได้เรียนกระบวนการนิติบัญญัติเขาไม่รู้นะคะว่ากระบวนการนิติบัญญัติการออกกฎหมายคืออะไร
อืม
อ่านกฎหมายออกไหมเป็นไหมไม่เป็นแล้วคุณจะเข้าไปออกกฎหมายเข้าไปกลั่นกรองกฎหมายยังไงอันนี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญมากใหญ่มากต้องกำหนดค่ะ
อืม
ต่อไปเนี่ยเลือกสวต้องกำหนดคุณสมบัติการศึกษาขั้นต่ำปริญญาตรี
อืม
ไม่ได้ค่ะต่ำกว่านี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่า ดิฉันสอนมาเนี่ยในเรื่องการสื่อสารทางการเมืองเนี่ย คนต้องมีความรู้จึงจะสื่อสารได้คนจะเข้าไปทำนิติบัญญัติเข้าไปออกกฎหมายคุณไม่รู้เรื่องกฎหมายคุณไม่เข้าใจกระบวนการเลย
อืม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่สภาที่จะมาทำหน้าที่นี้เลยถ้าคุณไม่กำหนดในเรื่องคุณสมบัติการศึกษา
อืม
อันนี้สำคัญมากอันที่สองกลุ่มอาชีพ
ฮะ
กลุ่มกลุ่มอาชีพเนี่ยก็แบ่งกันแบบมั่วมาก มั่วมาก
อืม
ทำนาและปลูกพืชล้มลุก
อืม
นึกออกไหมคะว่าคุณวีรศักดิ์เนี่ยคุณปลูกมะเขือเนี่ยคุณก็ไปสมัครได้แล้วนะพืชล้มลุกอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
อืม
ฮะ
ทำไมมันกำหนดคุณสมบัติแบบนี้ทำนาหรือปลูกพืชล้มลุก อันเนี้ยแล้วก็ไอ้สายสื่อเนี่ยดิฉันบอกได้เลยนะคะมีคนมาถามดิฉันหลายคนแล้วหนึ่งถึงหกดิฉันรู้จักไหม
อืม
อืม
มันน่าจะเป็นคนที่แบบสื่อมวลชนที่โดด
อืม
อ่า
เด่นโด่งดัง
อ่า
ดิฉันไม่รู้จักเลยค่ะหกคน
ครับ
อืม
นี้ดิฉันตกข่าวหรือไงฮะหรือคุณวีรศักดิ์ตกข่าวคุณปัทมาภรณ์ตกข่าวหรือเปล่าฮะหกคนนี้เขาน่าจะโดดเด่นโด่งดังนะเขาได้มาคะแนนเป็นกอบเป็นกำมากกว่า
อืม เออ อืม
อืม
ดิฉันมากกว่าเท่าตัวหนึ่งเลย
อืม
ทำไมเราไม่รู้จักเลยอ่ะแล้วเขามากันยังไงอ่ะเออ
อืม เออ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นพิธีกรงานแต่ง <laughs> เขาเขา เขาเขาสามารถที่จะเข้ามาทำตรงนี้ได้เหรอฮะ
สื่อมวลชนตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม
กกตไม่ได้ตรวจสอบเหรอคะว่าไอ้ไอ้ไอ้อาชีพของเขาแล้วก็
อืม
คุณสมบัติในวิชาชีพเขาที่สิบปีเนี่ย มันใช่หรือเปล่าคนเป็นพิธีกรนี่คือสื่อสารมวลชนเหรอฮะ
อืม
มันไม่ใช่นะคะ
อืม
พิธีกรก็คือคนพูดใส่ไมโครโฟนอ่ะจะงานศพงานแต่งบวชหน้าขึ้นบ้านใหม่มันไม่ใช่สื่อมวลชนอยู่แล้วอะ
ค่ะ
แต่ทำไมเขา
เออ
เออทำไมสื่อไอ้ทำไมกกตให้เขาเข้ามาอันนี้ก็คือความหละหลวมของกติกาที่เหมือนกับใครก็ได้ยี่สิบกลุ่มอาชีพเนี่ยคุณก็เขียนอะไรก็ได้บางคนก็ไม่เขียนเลย
อืม
อืม
ไม่เขียนเลยห้าบรรทัดซึ่งหลายคนมองว่า ไอ้ห้าบรรทัดที่จะแนะนำประสบการณ์ให้คนเลือกเนี่ยนะบางคนเขียนไม่เว้นวรรคเลยนะกลัวว่าเขียนไม่พอไงเขียนไม่เว้นวรรคเลยห้าบรรทัดเออแต่บางคนเนี่ยไม่มีเลยสักบรรทัดก็ก็ก็ได้รับเลือกคะแนนสูงนะคะ
อืม อืม ฮะ บรรทัดเดียว เออ คือบรรทัดเดียวว่าว่าแย่แล้วคือไม่มีไม่มีสักคำเลยก็ยังได้อาจารย์
ใช่ไม่มีเลยไปดูได้
เออ
อืม
เลย
ฮะ
ไปตรวจดู
ค่ะ
ฮะ
ได้เลยเนอะค่ะ
อาจารย์พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเห็นหน้าตาแบบเนี้ยถ้าวันนี้เขารับรองอย่างเป็นทางการแล้วต้องไปทำงาน จะทำงานยังไงอาจารย์แบบเนี้ย
คือรู้สึกหนักใจค่ะ
อืม
ฮะ
ดิฉันเอ่อรู้สึกหนักใจว่า เออเราเข้าไปแล้วเนี่ยความตั้งใจอะนะเราก็จะไป ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะเราก็จะไปเลือกองค์กรอิสระที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่ยึดโยงอยู่กับกลุ่มอำนาจใดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เราลองดูสิว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเพราะกระบวนการที่ยึดโยงกันมาเป็นปึกเป็นแผ่นซึ่งเราเรียกว่าหัวหรือเปล่า
อืม
อืม
แม้เราจะไม่ได้เห็นการที่จะ มีการให้สินจ้างรางวัลกันเพราะไอ้เรื่องเหล่านี้มันไม่มีใครทำในที่สาธารณะ เราย่อมไม่เห็นอยู่แล้วแต่มันมีร่องรอยหรือเปล่าว่ามันมากันเป็นหมู่คณะตามที่ไอลอเขาได้ไปสำรวจมา
ค่ะ
บุรีรัมย์เนี่ยมีสวมากที่สุดในประเทศไทยสิบสี่คนซึ่งดิฉันว่าแปลว่าคนบุรีรัมย์นี่มีคุณภาพสูงสุดเลยนะชนะกรุงเทพชนะทุกจังหวัดเลย
อืม ค่ะ
แล้วภาคอีสานเนี่ยมากันเป็นกอบเป็นกำเก้าจังหวัดนี่ขึ้นแผงใหญ่ขึ้นมาเลยมันเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอฮะซึ่ง
อืม
อืม
ฮะ
อันเนี้ย กระบวนการที่มันแพ็กกันมาจัดตั้งกันมาอย่างเป็นระบบเนี่ยเราก็จะได้คนคุณภาพอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ที่เขาต้องการใส่ไปให้เต็มและสุดท้ายเข้ามานั่ง อยู่ในวุฒิสภา แล้วก็จะไปกลั่นกรองกฎหมายจะไปตรวจสอบรัฐบาลจะไปเลือกองค์กรอิสระดิฉันก็มีความหนักใจแต่ก็คิดว่า เอาล่ะไหนๆพวกเราเองก็เข้ามากันเนี่ยยี่สิบกว่าคนอะไรประมาณเนี้ย เราจะส่งเสียงค่ะ เราจะสื่อสารค่ะอ่านะคะเดียนมาสายสื่อเนี่ยเดียนจะ
ฮะ
ค่ะ
สื่อสารก็คือว่า แต่เดิมเนี่ย วุฒิสภาประชุมอะไรเราไม่เคยรู้เลยไม่เคยถ่ายทอดเลย
อืม อ
นะกรรื
ม
อืม
มาธิการทำอะไรไม่รู้เลยวันดีคืนดีก็อ่ะไปมีงบไปดูงานต่างประเทศอะไรเงี้ยต่อไปเนี่ยสวพันใหม่จะต้องสื่อสารกับประชาชน
อืม
จะต้องบอกว่าเราทำอะไรแล้วเมื่ออภิปรายดิฉันจะเสนอให้มีการ
อืม
ถ่ายทอดสดการประชุมวุฒิสภาแล้วดิฉันก็อยากจะเห็นพิธีกรงานแต่งงานเขามาอภิปรายเหมือนกัน
อืม อืม
ว่าเขาเนี่ยมีฝีมือยังไงเขาถึงชนะดิฉันคะแนนนำริ้วเลยให้เขามาอภิปรายแล้วประชาชนจะได้รู้จักเขาดิฉันไม่ได้ด้อยค่าเขาแต่ดิฉันอยากให้เขาแสดงความสามารถผ่านการสื่อสารตรงนี้ซึ่งอย่างน้อยประชาชนก็จะได้รู้ล่ะว่าตัวแทนของเขาเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่อะไรแล้วสามารถที่จะทำหน้าที่ตรงปกไหมสามารถที่
ค่ะ
อืม
จะไปกลั่นกรองกฎหมายได้ไหมเลือกองค์กรอิสระอย่างโปร่งใสไหมอันเนี้ยดิฉันคิดว่าใช้กระบวนการการสื่อสารที่สื่อสารโดยตรงกับประชาชนถ่ายทอดสดต่อไปถ้ามีการเอ่อ เลือกองค์กรอิสระใช่ไหมคะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ปีนี้จะมีเลือกหลายหลายองค์กรมากโดยเฉพาะปลายปีเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะพ้นสองคนใช่ไหมคะก็จะมีการต้องเลือกค่ะ
ใช่ สองท่านฮะใช่ครับ
ดิฉันอยากจะให้เลือกแบบนางงามเลย
อืม
ยังไงคะก็คือมาเลย ถ่ายทอดวิสัยทัศน์เลย
อืม
ใครมาใครสมัครเข้ามาเนี่ยให้ถ่ายทอดวิสัยทัศน์ถ่ายทอดสดประชาชนรู้จักเขาด้วยเออ
อ่า
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าสวเสียงข้างมากเขาไม่เลือกคนที่มีคุณภาพนะ เขาจะถูกกดดันจากประชาชนไงฮะ
ค่ะ
ประชาชนบอกอุ้ยคนนี้โปรไฟล์ดีสื่อสารเก่งนะมีความรอบรู้มากมายสุดท้ายเสียงข้างมากของสวเขาไม่เลือก
อืม
เป็นไงฮะประชาชนก็จะรู้สึกแล้วก็จะกดดันซึ่งอันนี้ฉันคิดว่าเป็นทางออกเดียวที่นึกออกว่าถ้าเราเป็นเสียงข้างน้อยแล้วเราต้องไปทำงานในสภาที่แพ็กกันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเราต้องใช้การสื่อสารกับประชาชนค่ะ
อืม อ่า ครับ
อืม
ครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์โอ้โหวันนี้ <laughs> ได้หลากหลายประเด็นที่รู้สึกว่าทั้งน่าติดตามกันต่อนะอาจารย์ว่าการทำงานต่อไปจะเป็นยังไงสำหรับสวชุดใหม่ขอแสดงความยินดีและขอติดตามการทำที่ของอาจารย์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมกับท่านรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรภาสนะครับคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกว่าที่สว